สภาพยับเยินรถหางเครื่องนักร้องดังเกิดอุบัติเหตุค่ะ เรามาดูเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองกันดีกว่าค่ะสำหรับนักร้องหมอลำหน้าสวยหลายคนน่าจะรู้จักกันอย่างดีสำหรับสาวแพรวพราวแสงทอง เป็นนักร้องหมอลำสาวที่มีเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จัดว่าเป็นซุปตาหน้าฮ้านหมอลำซิ่งที่มีแฟนๆหลงไหลในน้ำเสียงและลีลาการแสดงสุดแซ่บบวกกับความสวยน่ารักเป็นกันเองจำนวนมากกันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนี้ข้อความผ่านทาง Facebook นั้นระบุเมื่อตอนตี 3ถึงบ้านล้างหน้าผมกำลังจะหลับตาลงที่นอน มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา รถนักร้องหางเครื่องประสบอุบัติเหตุ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในมือหมอปลอดภัย 8 เจ็บหนัก 2 ขอให้ปลอดภัยทุกคน เรื่องที่ไม่อยากให้เกิด ขอให้ทุกอย่างนั้นผ่านไปได้ด้วยดี หมดทุกข์หมดโศก ส่วนทางด้านของแพรวพราวแสงทองนั้นระบุว่า อุบัติเหตุรอบแรกจากมุกดาหารถึง101เวลา 18 นาฬิการถนักดนตรีถูกรถจักรยานยนต์วิ่งตัดหน้า ทุกคนปลอดภัยอุบัติเหตุรอบ 2 นั้น ขากลับจากงาน101รถนักร้องหางเครื่องเวลาตี 2:30มีคนในรถโดยสาร 10 คน เจ็บหนัก 2 อีก 8 คนนั้นบาดเจ็บเล็กน้อย มีปวดบวมช้ำ ตอนนี้ยุ้ยและพี่หนิงคนเจ็บหนักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยโสธรแม้เรียกได้ว่าสภาพรถจากที่เจอชนนั้นก็น่าเป็นห่วงชัยย่อยค่ะ ส่วนอีก 8 คนที่รับการรักษาพยาบาลเบื้องต้นเอ็กซเรย์ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ขณะนี้อยู่ที่สำนักงานทางครอบครัวไม่ต้องห่วงนะคะ หนูจะดูแลทุกคนให้ดีที่สุดเท่าที่หัวหน้าคนนี้จะทำได้ เพราะทุกคนก็คือครอบครัว ขอบคุณทุกความห่วงใยจากใจจริงๆค่ะ ทางทีมงานก็อวยพรให้ทุกคนนั้นปลอดภัย หายไวๆค่ะ